ที่เขาจะไปดูเนี่ยเพราะว่า ชาวต่างชาติหลายคนก็ มาใช้ชีวิตบ้านบ้านปลายมีวีซ่าแล้วก็ ชอบที่จะมาอยู่ทางภาคอีสานก็ไม่น้อยนะครับแล้วก็เขาก็ใช้ชีวิตวิถีปกติประจำวันเนี่ยไปสมมติว่าไปห้างโลตัสไป
วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ที่บริเวณหน้าสำนักงานตำรวจภูธรภาค สาม อำเภอเมืองนครราชสีมา พลตำรวจตรีรพีพงศ์สุขไพบูลย์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองกำกับการ สาม กองบังคับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธรภาค สาม ได้ร่วมกันแถลงการจับกุมคนร้ายตระเวนปล้นทรัพย์ชาวต่างชาติในเขตภาคอีสาน ได้ตัวผู้ต้องหาทั้งหมด สี่ คน พร้อมตรวจยึดของกลางเป็นรถยนต์ที่ใช้ในการกระทำความผิด สอง คัน และตรวจยึดทรัพย์สินของผู้เสียหายที่ถูกปล้นไป อาทิเช่น นาฬิกาข้อมือ และหินอุกกาบาต รวมจำนวน เจ็ด รายการ โดยเจ้าหน้าที่สืบสวนสามารถติดตามจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดตามหมายศาลจังหวัดชัยภูมิ ในข้อหาร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน โดยมีอาวุธ ร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธปืน โดยใช้ยานพาหนะ มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และฐานเป็นซ่องโจร สอบสวนเบื้องต้นทราบว่า นายประสบโชค อายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งเป็นหัวหน้าแก๊ง มีประวัติเคยถูกดำเนินคดี ในข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์ และลักทรัพย์มาแล้ว สิบเอ็ด คดี โดยพ้นโทษออกมาเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่ผู้ต้องหาที่เป็นลูกน้องอีก สาม คน ก็มีประวัติก่อเหตุร่วมกันปล้นทรัพย์มาแล้วอย่างน้อย สี่ คดี ทางด้านพลตำรวจตรีรพีพงศ์สุขไพบูลย์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม ได้เปิดเผยถึงพฤติกรรมของคนร้ายแก๊งนี้ ว่าคนร้ายแก๊งนี้มีนายประสบโชค หรือแอนดี้เป็นหัวหน้าแก๊ง ก่อคดีมาอย่างโชคโชน มีประวัติถูกดำเนินคดี ร่วมกันปล้นทรัพย์และลักทรัพย์ ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค สาม และภาค สี่ รวมจำนวน สิบเอ็ด คดี และพ้นโทษออกมาจากเรือนจำกลางอุดรธานี เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้คนร้ายจะตระเวนไปนั่งตามห้างสรรพสินค้าในพื้นที่ต่างๆ เพื่อเลือกเหยื่อ โดยเน้นเหยื่อที่เป็นชาวต่างชาติที่มีครอบครัวอยู่ที่เมืองไทย และจะสะกดรอยติดตามเหยื่อไปดูที่อยู่อาศัย ซึ่งจะเลือกเหยื่อที่บ้านไม่มีการติดกล้องวงจรปิดเป็นอันดับแรก ก่อนจะร่วมกันวางแผนบุกเข้าไปปล้นทรัพย์เหยื่อ โดยใช้ปืน และมีดเป็นอาวุธ ซึ่งกลุ่มคนร้ายจะแต่งกายชุดสีดำ สวมหมวกไอ้โม่ง และสวมถุงมือสีดำ เพื่อปกปิดรูปพรรณลายนิ้วมือ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่มีพยานหลักฐานทราบว่า กลุ่มคนร้ายแก๊งนี้ได้ร่วมกันปล้นทรัพย์ชาวต่างชาติมาแล้วอย่างน้อย สี่ คดี ประกอบด้วย ในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบห้า พื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองบัวลำพู เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเหตุการณ์ทั้งสี่คดี กลุ่มผู้ต้องหาได้ทรัพย์สินจากการปล้นทรัพย์ไปรวมกว่า สาม ล้านบาท
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย